มีดจะได้ไม่บินหลุดมือนะครับผม <laughs> เห็นไหมครับ สภาพคมยังดีอยู่นะครับ ไม่เสียหายนะ ไม่รู้ว่า ทดสอบลักษณะนี้เป็นลักษณะการใช้งานแบบปกตินะครับ เรื่อยๆนะครับ ครับผม เมื่อเช้าเนี่ยผมปล่อยคลิปนี้ไปนะ ผมขออภัยนะ ผมลบทิ้งไปแล้ว ที่ลบทิ้งเพราะว่าผมลืม ผมยังไม่ได้เอามีดกลับมารีวิวสภาพ หลังจากทดสอบให้เพื่อนๆชมนะครับ ใจร้อนไปหน่อย พอดีต่อ Wi-Fi ที่สวน แล้วก็โหลดวิดีโอเลยนะครับ นึกขึ้นได้ เฮ้ย ยังไม่ได้ รีวิวสภาพคมให้ดูเลยนะครับ ว่าทดสอบเป็นไง นี่ผมกลับมาบ้านที่กรุงเทพแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะ ผมเอาเขาเรียกอะไรนะ หินลับมีด ที่เป็นลักษณะแบนๆยาวๆแบบนี้นะ ปาดคมแบบเนี้ย ฟืด ประมาณ3ครั้งนะครับ คือก็จะทำความสะอาดมันด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็จะดูด้วยว่ามีร่องรอยการแตกไหม บิ่นไหม เนื่องจากมีบางจังหวะฟันลงตะปู นะครับผม โอเค เอาใหม่นะ เล่มนี้นะครับ น้ำหนักที่ทดสอบนะครับ เฉพาะมีดนะ 496 กรัมนะ ความยาวเหรอ ผมลืมจริงๆนะ มันน่าจะประมาณ 10 นิ้วมั้งนะครับ ความยาวคมนะ สุดๆตรงนี้ได้ 8 นิ้วครึ่ง น่าจะ ตรงนี้อีกประมาณนิ้วครึ่ง ก็เกือบ 10 นิ้วนะครับผม แต่จริงๆก่อนหน้านี้มีคลิปที่วัด ยาวๆให้ดูแล้วนะ ว่า มันยาวเท่าไหร่นะครับ พอดีหาตลับเมตรไม่เจอนะนะครับ ดูนะสภาพนะครับ หลังจากที่ทดสอบมาฟันทั้งตาไผ่นะครับ ฟันทั้ง กิ่งไผ่ใหญ่ๆหนาๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมนะ ก็คือเนี่ยครับมีดใช้งานนะครับ ราคาที่แรกผมขาย 1,030 บาทนะ แต่ทดสอบแล้วนะครับ มันก็จะเหลือผมลดไป100 เหลือ 930 นะครับ เล่มนี้ผมขาย 930 นะ ผ่านการทดสอบก็เลยราคาลงนะครับ ข้อตำหนิ ไม่ใช่ข้อตำหนิ ข้อด้อยของมันอย่างเดียวเลย เกิดจากส่วนตัวของผมด้วย1คือเหงื่อที่มือเยอะ ด้ามมันลื่นนะครับ มันลื่นนะ เวลาผมใช้นะมันลื่น แต่พอใส่ถุงมือแล้วอยู่จับมือดีนะครับ ไม่ลื่นนะครับ ก็ โอเคอ่ะ ผมให้ดูความหนาซ้ำอีกทีหนึ่งนะ zero ยัง เดี๋ยวติดลบ โอเค zero นะครับ 4.1 มิลนะครับ มี FC ท่านหนึ่งแกคอมเมนต์มาบอกว่า ควรจะประมาณ 15 นิ้วนะครับ คือเรื่องความยาวของมีดแล้วแต่คนถนัดนะ อย่างผมเนี่ยผมใช้นะครับประมาณ 10 ทีแรกผมมี 12 นิ้ว ยี่ห้อ ผมจำไม่ได้แล้ว ผมก็ขายนะ เพราะว่ามันรู้สึกยาว control ยาก ผมไม่ค่อยชอบมีดยาวๆนะครับผมประมาณ 10 นิ้ว 11 นิ้วนะครับ ความชอบนะครับ แต่ถ้าคนชอบยาวๆ ใหญ่ๆ หนักๆ ก็นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ มันไปได้นะครับ มันไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ยาว เวลาพก ก็ไม่เกะกะมากนะครับ มันแล้วแต่ความถนัดนะครับผม ก็ไปพร้อมซองแบบนี้นะครับ โอเคนะ ผ่านการทดสอบแล้วลองดูคลิปทดสอบนะครับ ฟันตาไผ่ ฟันกิ่งไผ่นะครับผม แล้วก็มีโดนตะปูไฟแลบเลยนะครับ พอมาเก็บคมจริงๆเนี่ยนะครับ คมไม่มีเสียหายเลยนะ แสดงว่าช่างหนุ่มวสันต์ทำใช้ได้นะครับ ดีเลยแหละนะครับ อบชุบด้วยเตาควบคุมอุณหภูมินะครับ อยากจะสั่งแกทำนะ แต่แกไม่รับงานสั่งนะครับ แกทำ ตามอารมณ์แกแล้วเราก็ต้องไปคอยดักประมูลแข่งกับคนอื่นนะครับผม โอเค จบการรีวิวสำหรับมีดช่างหนุ่มวสันต์นะครับ 930 บาท นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน <coughs> วันนี้ผมมาสวนนะครับ จะเอามีดของช่าง หนุ่มวสันต์นะครับ เหล็กผานไถนะครับ เล่มนี้นะ คมเนี่ย 10 นิ้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมใบเนี่ยนะครับ 10 หรือ 11 นิ้วเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ สันประมาณ 4 มิลนะครับ น้ำหนักเคยชั่งให้ดูแล้ว แต่เดี๋ยวกลับไป ตอนท้ายจะรีวิวชั่งน้ำหนักและจะเช็คคมให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้จะมาทดสอบฟัน ต้นไผ่ต้นไม้ให้เพื่อนๆดูนะครับผม เดี๋ยวเริ่มที่ต้นไผ่ กิ่งไผ่ก่อนนะครับ พอดีมีเพื่อนๆดูผมฟันไม้นะ แล้วก็ผมก็ฟันเบาๆนะครับ ผมก็ฟันเบาๆนะครับ ฟันคือฟันเหมือนกับเราฟันมีดใช้งานไง เราก็ไม่ได้ฟันลักษณะมีดแข่งขันนะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกว่าฟันแบบนี้มีดอะไรก็ฟันขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะ แต่ว่าลักษณะการใช้งานอย่างที่ผมบอกนะครับ มีดเหล็กพวกนี้เหล็กผานไถเหล็กแหนบมันเป็นมีดใช้งานนะครับ จะฟันกระแทก แบบมีดแข่งขันเนี่ยนะครับมันต้องบอกว่ามันไม่ได้นะครับผม มีดแข่งขันที่ลักษณะช่างเขาใช้ทดสอบเทสแข่งกันเนี่ยครับ เล่มราคาเป็นหมื่นนะครับผม ส่วนพวกนี้เล่มราคาหลักร้อย จนถึงหลักที่ผมขายแพงสุดก็คือ 1,100 บาทนะครับ มันเป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับ คือมันฟันได้ แต่ว่าเวลาเราฟันเนี่ยนะครับ ผมต้องขออธิบายแบบนี้เนาะ เวลาเราฟันเนี่ยเราก็ควรที่จะ รู้ประสิทธิภาพของมัน แล้วเราก็ฟันแบบรักษาถนอมใบมีด มันจะได้อยู่กับเรานานๆ ไปถึงฟัน ฟันแบบทดสอบอยากจะลองดูว่ามันดีจริงไหมอะไรเงี้ยครับ เหล็กแหนบยังไงมันก็คงเป็นเหล็กแหนบนะครับมันไม่ได้แบบ แข็งเหมือนกับพวกมีดที่ใช้ในงานใบที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับ เนาะประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวนะเห็นไหมเห็นตาไผ่ไหมโอเค เนี่ยผมก็ฟัน มันเป็นสปริงนะครับคือเดี๋ยวผมต้องเหยียบ เดี๋ยวผมไอ้นี่ออกมาก่อนดีกว่า นี่นะครับเบื้องต้นนะขนาดฟันแบบว่าลักษณะมันเป็นสปริงมันตีกลับนะครับใบยังไม่เป็นไรนะครับผม ยังไม่เป็นไรนะครับใบยังไม่เป็นไรนะครับ ปกติดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองถอดถุงมือแล้วกันนะว่าสภาพการใช้งานจริงกับ วัสดุด้ามที่เป็นเขาเรียกว่า G11 เนี่ยนะครับ G11 ก็คือเป็นวัสดุพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆ G10 เป็นสังเคราะห์แล้วกันใช้คำว่าวัสดุสังเคราะห์แล้วกันนะครับ ไม่แตกไม่หดนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมหยุดวิดีโอแป๊บนะ โอเคนะครับ ดูเช็คใบก่อนนะ ยังดีอยู่นะครับผม ช่างหนุ่มวสันต์นะครับอบชุบด้วยเตาควบคุมอุณหภูมินะครับผม ไม้ที่ลองนี่เป็นไม้เก่าไม้โบราณแข็งมากนะครับได้ยินเสียงไหม เห็นประกายไฟเมื่อกี้ไหมครับ โอเคคมยังไม่เป็นไรนะครับผม เมื่อกี้ <laughs> ด้วยความที่ว่าไม้มันแข็งมากนะครับหรือว่าโดนหินผมก็ไม่แน่ใจนะหรือตะปูโอ้มีตะปู กำแท้โดนตะปูไปแล้วฟันโดนตะปูไปแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะหาท่อนใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยนะครับ ดูนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะผมจะต้องทดสอบมีดอีก 2-3 เล่มนะ เดี๋ยวหมดแรงนะครับอันนี้ให้ดูลักษณะการใช้งานแบบปกตินะครับผมมันไม่ได้เป็นมีดสเปคแข่งขันที่จะต้องแบบ ทดสอบให้เพื่อนๆเห็นขนาด ด้วยด้ามที่เป็นแบบนี้นะครับบอกเลยว่าลื่นและผมเป็นคนเหงื่อเยอะเห็นไหมครับเริ่มลื่นแล้วนะครับ ผมขออนุญาตกลับไปใส่ถุงมือเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมันจะอันตราย ต่อนะครับผมใส่ถุงมือแล้วนะครับ มีดจะได้ไม่บินหลุดมือนะครับผม <laughs> เห็นไหมครับสภาพคมยังดีอยู่นะครับไม่เสียหายนะ ไม่รู้ว่า ทดสอบลักษณะนี้เป็นลักษณะการใช้งานแบบปกตินะครับเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับไผ่ตันๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองท่อนเล็กๆให้ดูอีกนะครับผมจะได้ ท่อนใหญ่ๆเนี่ยกับตาไผ่เนี่ยผมว่าน่าจะได้พอได้เห็นเดี๋ยวผมกลับมุมหน่อย สลับมุม เนี่ยนะครับ ผมขายนะ 1,030 บาทนะครับ แต่รอบนี้ผมทดสอบแล้วนะเดี๋ยวผมจะกลับไปเก็บคมให้นะครับผมมันก็อาจจะมีคือความที่มันเคยเป็นมีด มาจากช่างแล้วมันเป็นลักษณะคมกรีดกระดาษมาพอเราฟันแบบเนี้ยกระแทกมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ คมมันก็จะหายไปเป็นปกตินะครับมีดพวกนี้คมมันไม่ได้แบบ อยู่ยงคงกระพันนะ แต่ให้ดูว่ามันยังใช้งานได้นะครับ ดูที่กระป๋องแบบไม่มีน้ำเนี่ยจะพอได้ตัดขาดอยู่ไหม นะครับ เดี๋ยวนะไม่ถนัด <laughs> เดี๋ยวโดน นะครับ ไม่เข้าเลยนะเดี๋ยวผมไปกรอกน้ำดูนะครับ พอกรอกน้ำแล้วถึงรู้ว่ามันก็เข้าอยู่นะครับ เนี่ยนะครับน้ำมันออกนะ ผมลองนะ โอ้ คือผมไม่ได้เอากระดาษมากรีดให้ดูนะครับผมพอดีเข้ามาในสวนนู้นไม่ได้เตรียมกระดาษมาขออภัยนะครับผม ไปแนวแบบนี้นะผมไม่ค่อยได้ถนัดนะครับปกติผมถนัดหวดแบบนี้นะแต่จะลองดูนะครับ เพราะยังพอมีได้คมได้ตัด ไม่ถนัดครับแต่ไม่เป็นไรก็คือว่า จะลองอะไรให้ดูอีกทีนึงอ่ะเล็กๆแล้วกัน นะครับ จะได้สบายใจนะครับว่าเป็นมีดใช้งาน ปกตินะครับช่างหนุ่มวสันต์นะครับอบชุบด้วยเตาควบคุมอุณหภูมินะครับผมอบคืนไฟกระบวนการที่สำคัญนะครับก็คืออบคืนไฟนี่แหละ นะครับ มันจะได้ความเหนียวมานะครับ พี่บางท่านเอาไปใช้นะครับ บอกว่ามันแข็งไม่พอมันต้องแข็งกว่านี้คือถ้ามันแข็งไป นะครับ มันจะหักนะครับเหล็กพวกนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นมันต้องมีความเหนียวเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ ลักษณะการใช้งานก็เป็นไปตามในลักษณะของใบนะครับว่า มันจะ อะไรหมายถึงว่ามันจะรักษาคมได้ดีขนาดไหนนะครับ ฟันไปแล้ว พอไปเจอไม้แข็งๆแล้วคมบู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเหล็กมันแข็งไม่พอนะครับผม คือด้วยความแข็งของเหล็กแหนบเหล็กผานไถเนี่ยนะครับมันแข็งได้แค่นั้นแหละนะครับถ้าแข็งไปกว่านั้นนะครับจากที่พี่เคยเจอคมบู้เนี่ยพี่จะเจอคมบิ่นแทนนะครับ คมบิ่นนั่นผมความเข้าใจของผมนะคือแข็งเกิน นะครับชุบมาแข็งเกินและอบคืนไฟอาจจะ เวลาไม่ได้นะครับอุณหภูมิอบคืนไฟอาจจะไม่ถึงนะครับ ใบมีดมันเลยแข็งเกินนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับถ้าไปเจอฟันไปสักพักหนึ่ง มีคมบู้บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่ฟันทีแรกอย่างเงี้ยนะโป้งแรกแบบนี้แล้วบู้เลยแบบนี้โอเค อันนี้เขาอาจจะไม่ได้ชุบแข็งมานะ อันไหนอีกดีอ่ะเดี๋ยวจะลองเลาะกิ่งไผ่ให้ดูหน่อยนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหมดแรงนะเดี๋ยวจะไปเทสมีดมาเลต่อนะ มันเป็นสปริงนะครับเป็นสปริงหมายถึงว่าเวลาผมฟันลงไปเนี่ยมันมีแนวแรงแบบนี้นะครับมันเลยอาจจะเหมือนไม่ค่อยเข้านะ แต่ผมไม่ลองหรอกวันนี้ผมจะลองแต่กับต้นไผ่นี่แหละนะครับ ผมว่าพอแล้วนะครับสำหรับมีดหนุ่มช่างหนุ่มวสันต์นะครับผม มาดูอีกทีหนึ่งนะ แลมโบ้นะครับ สำหรับผมนะครับผม เอาไม่เอาสำหรับผมดีกว่าเพื่อนๆดูเอาเองนะครับว่า ลักษณะการใช้งานแบบนี้นะครับ เห็นร่องรอยที่คม มีการหมดคมไปนิดนึงตรงนี้นะครับน่าจะช่วงโดนตะปูนะ แต่ว่าไม่ได้ถึงกระบิ่นนะครับ แต่มองเห็นนะครับว่า โอเค นะครับ น่าจะตรงนี้นะครับที่โดนตะปูเมื่อกี้ที่ไฟแลบขึ้นนะครับผม ตรงอื่นก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ผมกลับไป เก็บคมให้นะครับแล้วเดี๋ยวผมขายนะครับ พร้อมซองนะจาก 1,030 บาทก็เหลือ890อ่ะนะครับรวมส่งนะ เป็นเพราะมันผ่านการทดสอบแล้วนะครับ890นะครับผมมีดช่างหนุ่มวสันต์นะครับ โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ